นักวิชาการวิรุณอยู่ในสายไหมครับ
ครับผมอยู่ครับ
พร้อมไหมครับ
ครับพร้อมครับผม
ครับ การสร้าง QR Code ครับเชิญนักวิชาการวิรุณผ่านวงครับ
ครับผมกราบนมัสการนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนครูทุกท่านนะครับ ผมนายวิรุณผ่านวงศ์นะครับ นักวิชาการศาสนศึกษาเขตที่เจ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทำ QR Code นะครับ ซึ่งผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งนะครับ เคยได้พาทำไปแล้ว แต่ครั้งนี้เดี๋ยวจะพาทำอีกทีนะครับผม ซึ่งการทำ QR Code เนี่ยนะครับ มันก็จะมีสองแบบนะครับ บางที่นะครับ ก็คือจะแบบหมดอายุ แล้วก็แบบไม่มีหมดอายุนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะพาใช้แพลตฟอร์มผ่าน เว็บไซต์นะครับ ที่เป็นการสร้าง QR Code ที่ไม่หมดอายุนะครับผม เพราะว่า มันจะใช้ได้ตลอดนะครับ ส่วนอันดับแรกนะครับ การที่เราจะมี QR Code นะครับ สิ่งที่เราจะนำมาทำ QR Code นะครับ เราต้องมี ที่ที่ของมันอยู่ คือต้องมีที่อยู่ให้เขาก่อน หรือพูดง่ายๆก็คือต้องมีบ้านให้เขาก่อนนะครับ คือต้องมีลิงก์นะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะเอาไฟล์นะครับ ไปใช้แพลตฟอร์มของ Google นะครับ ซึ่งจะใช้ใน Google Drive นะครับสำหรับ Google Drive เนี่ยเราก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Google Drive เนี่ย อันดับแรกใครที่จะใช้ Google Drive ก่อน ต้องมีบัญชี Account ของ Gmail นะครับ ใครยังไม่มีก็ สมัครได้สมัครฟรีใช้ฟรีนะครับ และการใช้ Google Drive เนี่ยนะครับผมมันจะมีให้ใช้ฟรี ถ้าเป็นแบบบุคคลทั่วไปนะครับ อย่างเราๆถ้าสมัครเป็นบุคคลนะครับ จะให้ใช้ได้ สิบห้า จิกะไบต์นะครับผมส่วน ถ้าใครสมัครเป็น องค์กรนะครับ หรือว่าเป็น โรงเรียนนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีให้สมัครเป็นแพลตฟอร์มของโรงเรียน ถ้าสมมติโรงเรียนเนี้ยอยากมี Google เป็นของโรงเรียนเลยนะครับ ซึ่งมันจะได้พื้นที่ ถ้าผมจำไม่ผิดณปัจจุบันนะครับ มันจะใช้ฟรีได้ถึง หนึ่งร้อย จิกนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ แต่การสมัครเนี่ยเราต้องไปสมัครตรงแพลตฟอร์มของ Google พิมพ์เข้าไปใน Google เลยว่า สมัคร Google Gmail ของโรงเรียนนะครับ แล้วเขาก็จะสมัครตามตัวนั้นนะครับ แล้วเขาจะอนุมัติให้อีกทีนะครับ ซึ่ง มันจะไม่เหมือนกับบุคคลนะครับ บุคคลเนี่ยสมัครปุ๊บเราจะใช้เราจะได้บัญชี Account เลยนะครับ แต่โรงเรียนเนี่ย ต้องรอให้ Google ของสิงคโปร์นะครับ อนุมัติอีกทีว่าเขาจะให้เราใช้หรือไม่ หรือว่ายังไง หรือว่าถ้าเผื่อเขาร้องขอ หลักฐานเพิ่มเติมเราก็ต้องให้เขานะครับ ซึ่ง การใช้ของโรงเรียนเนี่ยอย่าง Google Meet เนี่ยคือตอนนี้เราใช้แพลตฟอร์มของ บุคคลทั่วไปมันจะมีข้อจำกัดมี limit ของมันอยู่แค่ ร้อย user อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการเข้าโดย user ขององค์กรนะครับ มันจะ โดยเฉพาะองค์กรของโรงเรียนเนี่ยเขาจะเป็นการสนับสนุนโรงเรียนอยู่แล้ว การศึกษาการเรียนรู้นะครับ มันจะได้พื้นที่เยอะ แล้วก็การ meeting ออนไลน์เนี่ยมันก็จะได้ Account เยอะกว่าการสมัครเป็นบุคคลทั่วไปนะครับผม โอเคนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้เตรียมไฟล์ไว้แล้วอ่าเดี๋ยวนะครับผมเสนอนำเสนอหน้าจอก่อน โอเคนะครับ ทุกท่านเห็นพร้อมกันยังครับ หน้าจอผมแชร์แล้วเนาะ นะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ไฟล์ที่ผมเตรียมไว้ให้นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่ นักวิชาการกมลทิพย์เมื่อกี้นะครับ เสนอไปก็คือเป็นตัวนี้เนาะ ผมจะลองเอาใช้ตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องเข้าที่ Google ก่อนนะครับ เข้าง่ายๆเลย เมื่อเราเข้ามาที่ เบราว์เซอร์นะครับ <coughs> ผมแนะนำว่าการใช้ Gmail นะครับ ทุกอย่างที่เราใช้ผ่านแพลตฟอร์มของ Google นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ผ่าน Chrome เท่านั้นนะครับ เพราะเสถียรกว่า ทุกอย่างจะโอเคกว่านะครับผม ไม่ต้องไปใช้ผ่าน Firefox หรือว่า ไอ อี หรือว่า Google Edge อะไรเอ้ย พวก Microsoft Edge พวกนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยยอมรับกัน เพราะว่าพวกนี้มันจะเป็นคนละบริษัทกันในการผลิตแพลตฟอร์มขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ Gmail เราควรใช้ Chrome นะครับ เพราะว่า Chrome เนี่ย Chrome คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสามสีนะครับ สีสีแดงเขียวเหลืองฟ้านะครับ เราควรใช้เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเสถียรกว่า ทำอะไรมันจะเสถียรกว่านะครับ เพราะว่าเขาเป็นบริษัทเดียวกันกับ Gmail มันจะ มันล้านกันสะดวกกว่ากันเยอะนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อันดับแรกเมื่อเราเข้ามานะครับ เราพิมพ์เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม นะครับผม นะครับ มันก็จะเข้ามาเป็นหน้า Google นะครับ ถ้าเราจะสมัคร Gmail นะครับ โดยปกติเนาะ ถ้าเราสมัคร Gmail เราก็พิมพ์ค้นหาเลยว่าสมัคร Gmail อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าในกรณีนี้ ผมจะเป็นว่าเรามี Gmail อยู่แล้วเนาะ นะครับ เราก็ต้องเข้าบัญชี Gmail ธรรมดาเนาะเนี่ยครับ เข้ามาแล้ว ผมก็เข้ามาเป็นบัญชีของผมแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ มุมขวามือนะครับ มันจะมีจุดไข่ปลาอยู่ เก้า จุดตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันจะบอกว่าแอป Google นะครับ ตรงนี้เนาะ เพื่อนครูทุกคนทันนะครับ เข้ามาที่แอป Google นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เราจะเห็นว่า Google Drive ที่เป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีทุกอย่างครับตรงนี้เห็นไหมครับ มีถ้าเราจะประชุมเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ภาพถ่ายเป็น Picture เป็น Map เป็นปฏิทินนะครับ เป็น Gmail YouTube พวกนี้สามารถใช้เป็นแพลตฟอร์มฟรีได้เขาเลย แต่พวกนี้จะเป็นแพลตฟอร์มฟรีแบบมี limit นะครับ ผมไม่ใช่ Unlimited ถ้าเราต้องการ Unlimited หรือว่าพื้นที่เพิ่มเติมจาก สิบห้า จิกที่เป็นใช้ในแบบแพลตฟอร์มของบุคคลนะครับ เราก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเราใช้ฟรีเลยจะให้อยู่ สิบห้า จิกสำหรับเป็น Account บุคคล นะครับ ที่โดยว่า dot co dot th นะครับ หรือว่า gmail dot com นะครับผม กดเข้าไปใน Drive นะครับผม โอเคนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตัวนี้มานะครับ โดยปกติก็จะเป็นหน้าว่างๆอย่างนี้นะครับ คือเราต้องเอาไฟล์นะครับ หรือรูปภาพหรืออะไรพวกนี้นะครับ ไฟล์เอ่ยรูปภาพเอ่ยหรือทุกอย่างนะครับ ที่เราต้องการสร้าง QR Code นะครับ ไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราต้องมีบ้านให้ไฟล์เราอยู่ก่อน เราถึงจะนำลิงก์จากไฟล์นั้นไปสร้าง QR Code ได้นะครับผม เสร็จแล้วในกรณีนี้นะครับ เราจะเอาไฟล์เข้ามาอย่างนี้ได้ยังไงนะครับผม เอาง่ายๆเลยนะครับ เราจะสร้างเราควรสร้างเป็นโฟลเดอร์นะครับ จะง่ายกว่า ในกรณีนี้นะครับ ผมจะลองสร้างโฟลเดอร์ง่ายๆ เราก็แค่คลิกขวานะครับ หรือว่าเราจะบวกก็ได้นะครับ เราจะคลิกขวาตรงพื้นที่ว่าง มันก็จะขึ้นมาโฟลเดอร์ใหม่ อัปโหลดไฟล์นะครับ ในกรณีที่เราจะอัปโหลดไฟล์เข้ามาเลยก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะมามุมซ้ายมือที่เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็คืออยู่ที่ความถนัดของเราเนาะ เราจะคลิกตัวนี้หรือว่าเราจะคลิกขวา คลิกขวาตรงพื้นที่ว่างเลยก็ได้นะครับ เมื่อเราคลิกขวาเข้าไปนะครับ พื้นที่ว่างนะครับ อย่าไปคลิกตรงเป็นโฟลเดอร์นะ ถ้าเราไปคลิกตรงที่มันเป็นโฟลเดอร์อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแพลตแพลตฟอร์มตัวของสำหรับดูโฟลเดอร์นั้นนะครับ เมื่อเราคลิกตรงว่างหรือตรงข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ข้างบนตรงนี้นะครับปุ๊บมันก็จะบอกอ่าเราลองอัปโหลดไฟล์มาก่อนนะครับอ่าคลิกเข้าไปที่อัปโหลดไฟล์นะครับผมปุ๊บมันจะเข้าเข้ามาตัวนี้นะครับ เราก็ไปหามานะครับว่าไฟล์ที่เราต้องการนำเข้าเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับผมอ่ะตรงนี้ผมเซฟตรงนี้เนาะก็จะเป็นรูปแบบ ซา หกสาม นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็แค่ Open ขึ้นมานะครับนะครับ มุมขวาจะบอกสถานะ status ในการอัปโหลดของเอกสารเนาะเมื่อมัน status เรียบร้อยสมบูรณ์เมื่อมัน process success แล้วนะครับ มันก็จะเป็นกลมๆเขียวๆเครื่องหมายถูกแบบนี้เนาะอ่าเราก็กดออกได้เลยแล้วก็มาหาดูครับ เห็นไหมครับ มันก็จะอัปโหลดมาในไดรฟ์ของเราแล้ว ซึ่งไดรฟ์ตัวนี้นะครับ เราไปใช้ที่ไหนก็ได้ทุกที่ทั่วโลกขอแค่มีอินเทอร์เน็ตและไม่ลืม username และ password ของเรานะครับ เราก็สามารถใช้ได้แล้วเข้าไปอ่าถือว่าเป็นแฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์หนึ่งนะครับ สามารถทำได้แต่ก็คือ limit มันเห็นไหมครับ สิบห้าจิกะไบต์นะครับนะครับ ถ้าเราจะซื้อพื้นที่เพิ่มเราก็กดซื้อตรงนี้นะครับ มันก็จะมีบอกว่าราคากี่บาทกี่บาทเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกราคาเห็นไหมครับ ตัวนี้ถ้าเราต้องการในรายบุคคลเนาะร้อยจิกเจ็ดสิบบาทต่อเดือน ตัวเนี้ยนะครับเจ็ดสิบบาทต่อเดือนเจ็ดร้อยบาทต่อปีนะครับสองร้อยจิกเก้าสิบบาทเก้าสิบเก้าบาทต่อเดือนเก้าร้อยเก้าสิบบาทต่อเดือนนะครับ มันก็จะมีบอกว่า มันก็จะมี อะไรให้เราใช้มั่งนะครับ ส่วนเยอะสุดก็จะเป็นสองเทราไบต์นะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบว่าสองเทราไบต์เท่ากับเท่าไหร่นะครับสองเทราไบต์คือเท่ากับ สองพัน จิกนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ ผมก็จะตกประมาณ ก็จะตกอยู่ สามพันห้าร้อย บาทต่อปีนะครับ ซึ่งการซื้อก็จะเป็นจ่ายเงินผ่าน ตัดด้วยบัตร Visa หรือ Mastercard นะครับผมก็คือจะซื้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเราจะใช้นะครับผม แต่ถ้าใช้ฟรีนะครับแพ็กเกจปัจจุบันเห็นไหมครับ มันจะบอกว่าคุณใช้อะไรอยู่ก็คือ สิบห้า จิกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของโรงเรียนมันก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนการสมัครมันต้อง ผ่านการอนุมัติของ Google สิงคโปร์ก่อนนะครับผม อ่าโอเคนะครับ เรามาต่อนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือการที่เราส่งเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องสร้างโฟลเดอร์นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย ถ้ามันเยอะนะครับ ถ้ามันมีไฟล์เยอะๆอย่างเงี้ย มันก็จะ วุ่นวายเนาะ แต่ผมแนะนำให้สร้างเป็นโฟลเดอร์นะครับ สร้างง่ายๆเลยนะครับ ก็แค่คลิกขวา กดโฟลเดอร์ใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นมา ก็ให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์เหมือนเราเซฟงานตามไดรฟ์คอมพิวเตอร์เราทั่วไปนะครับ ในที่ผมก็ใช้คำว่า เอส เอ อาร์ test นะครับ อ่าโอเคนะครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งเห็นไหมครับ โฟลเดอร์ตัวนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งโฟลเดอร์ตัวนี้ เราก็สามารถเอาอะไรต่างๆมา วางได้ แต่ถ้าสมมุติว่า อย่างอาจารย์จะเอาไปใช้ในการเป็นเอกสารอ้างอิงของ เอส เอ อาร์ เนาะผมก็แนะนำให้สร้างเป็นโฟลเดอร์ มันจะง่ายกว่าเวลาผู้ประเมินมาเปิดดูอย่างเงี้ยสมมติว่าโฟลเดอร์นี้นะครับ QR Code นี้คือกิจกรรม วันครูโฟลเดอร์นี้กิจกรรมแข่งกีฬาอย่างเงี้ยครับเราก็แยกแยกแยกเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์เลย มันจะโอเคกว่านะครับผม โฟลเดอร์นี้เอกสารอ้างอิงโฟลเดอร์นี้ใบประกาศ ใบเกียรติบัตรใบวุฒิบัตรอย่างเงี้ยครับเราก็แยกเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์ได้เลยนะครับ นะครับ เมื่อเราเข้ามาใน โฟลเดอร์เสร็จปุ๊บนะครับอ่าเราเห็นว่ามันว่างอยู่เราก็แค่อัปโหลดไฟล์ การอัปโหลดไฟล์ก็คือคลิกขวาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้ามา เหมือนเดิมนะครับ หรือ เราถ้าเรา advance แล้วนะครับ เราต้องการคลิกขวาง่ายๆเลยนะครับ เราสามารถลากเข้ามาได้เลยนะครับ เราก็แค่เปิด โฟลเดอร์ ที่มีข้อมูลของเราอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็แค่ลากเข้ามาไม่จำเป็นต้องคลิกขวาก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้อ่าผมก็จะลากเข้ามาให้ ปุ๊บ ลากแล้ววางนะครับ มันก็จะโหลดเหมือนเดิมเห็นไหมครับ เหมือนมุมขวาเลยโอเคนะครับ โหลดเสร็จแล้ว success เรียบร้อยนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบเนาะ เราจะเอาโฟลเดอร์นี้ไปสร้างทั้งโฟลเดอร์เลย หรือเรา เราจะเอาโฟลเดอร์ทั้งโฟลเดอร์เนี่ยไปสร้าง QR Code เลย หรือว่าจะใช้เฉพาะไฟล์อ่ะเดี๋ยวผมลองโหลด มาอีกก่อนนะครับ ผมโหลดมาอีกไฟล์หนึ่งเนาะ รอสักครู่นะครับอ่ะโอเค เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่สอง สองไฟล์นะครับ เราจะแยกเอาสองไฟล์เนี้ย ไปสร้าง QR Code แต่ละอันก็ได้ หรือเราจะเอาโฟลเดอร์เนี่ย โฟลเดอร์เดียวนะครับ ไปสร้าง QR Code ก็ได้ ถ้าสมมติว่า อย่างที่ผมบอกขั้นตอนที่แรกแล้วใช่ไหมครับ ว่าการที่เราจะสร้าง QR Code ได้ เราต้องมีบ้านให้เขาอยู่ ต้องมีเลขที่บ้าน แต่ว่าคำว่าเลขที่บ้านใน ภาษาของ Google Drive เนี่ยก็คือลิงก์นะครับนะครับ ต้องลองดูว่าถ้าสมมติว่าเราจะโชว์ เราจะเอาแค่เฉพาะไฟล์เนี้ยไปทำ QR Code เราก็เอาเฉพาะลิงก์ตัวนี้ ถ้าเราจะเอา สองอันนะครับ นะครับ ถ้าสองอันเราก็ครอบทั้งสองอันก็ได้ ครอบทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าเราจะให้เปิดทั้งโฟลเดอร์เลย เราก็แค่กลับมาที่ โฟลเดอร์ของเรานะครับ อ่าแล้วเลขที่บ้านของเขาอยู่ไหนนะครับ เลขที่บ้านของเขาก็คืออยู่นี่นะครับ รับลิงก์เห็นไหมครับผม รับลิงก์ก็คือลิงก์ก็คือ เลขที่บ้านเขานั่นแหละครับผมก็คือเลขเลขที่ประจำบ้านที่เขาอยู่นะครับ เราลองกดเข้าไปดูนะครับ รอให้เขาโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมเห็นไหมครับ มันก็จะมีรับลิงก์มา ตัวนี้คือเนี่ยแหละครับ คือทั้งหมดตัวนี้นะครับ เราจะเอาไปสร้างเป็น QR Code และเมื่อเขามาสแกน QR Code เรา เขาจะสามารถเข้าดูได้ แต่อย่าพึ่งนะครับ ให้เราดูตรงนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่า จำกัดหรือทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ถ้าคำว่าจำกัดเนี่ย มันจะไม่สามารถดูได้ทุกคน บางทีนะครับ เราลองสังเกตบางครั้งเราจะเห็นว่าเวลาเราได้ ลิงก์มาเนี่ย พอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันจะฟ้องว่า ต้องให้ทางอีกฝ่ายหนึ่งขออนุญาตใช้ให้อนุญาตให้สิทธิ์ก่อนเนี่ย คือตัวนี้เฉพาะเป็นไฟล์ที่เราไม่ต้องการให้ทุกคนเห็นนะครับ เราต้องการตรวจสอบว่าใคร จะมาดูเราถึงอนุญาตให้เขาอย่างเงี้ยนะครับ ในกรณีที่เป็นไฟล์ที่มีความลับ หน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าโอเคไฟล์ตัวนี้เรา Open Advanced นะครับ ไม่ได้แบบว่า มีความลับอะไรมาก ไม่ได้เป็น private อะไรมากนะครับ เราก็แค่กดไปตรงที่ว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ก็คือตัวนี้ทุกคนก็สามารถ สแกนปุ๊บลิงก์โชว์ที่หน้าจอได้เลยนะครับอ่ะ ผมตัวนี้ผมจะใช้คำว่าทุกคนที่มีลิงก์นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ มันจะโหลดนะครับ มันจะวิ่งโหลดอัปเดตสิทธิ์แล้วนะครับ มันก็คือมันจะเปลี่ยนลิงก์นะครับ ก็คือแต่ละลิงก์มันก็จะมีค่า point ของมันแต่ละอย่างที่ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บ นะครับ มันก็จะมีบอกว่าเราจะให้เขาแบบไหนให้เขาดูแบบไหนให้เขาดู เราก็แค่ให้เขาแค่อ่านเฉยๆนะครับ เพราะว่าไฟล์พวกนี้เราต้องต้องการให้เขาแค่อ่านนะครับ ดูไฟล์ไหนเราต้องการให้เขาแสดงความคิดเห็นได้เราก็เลือกตัวนี้นะครับ หรือว่าพวก editor พวกนี้มันก็จะเป็นข้อจำกัดต่างๆของมันนะครับ เราก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะแต่ตัวเนี้ยผมจะลองพาเพื่อนครูทุกท่านทำอยู่ที่ว่าทุกคนก็คือมีสิทธิ์อ่านตัวนี้นะครับ เราก็กดคัดลอกลิงก์นะครับผมอ่าแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ นี่คือกระบวนการที่เราจะเอาโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับโฟลเดอร์ S A R test เนี่ยไปสร้าง QR Code อ่าเสร็จแล้วเราจะไปสร้าง QR Code ที่ไหน ซึ่งผมบอกเลยว่าเนี่ยครับเราก็มาหาที่ Google เหมือนเดิม ค้นหาเลย QR Code ฟรีพิมพ์เลยนะครับคำว่า QR Code ฟรีเห็นไหมครับ มันจะมีบอกหมดเลยนะครับ QR Code ฟรีไม่หมดอายุ QR Code ฟรีเครื่องมือสร้างทุกอย่างพวกเนี้ยนะครับผมมันจะมีให้ใน Google แล้วก็มาเลือกเอาเลย เราจะใช้ตัวไหนนะครับ แต่ส่วนมากผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ จากเว็บตัวนี้นะครับผมมันจะใช้ง่ายไม่มีอะไรมากมายนะครับ ในที่นี้เห็นไหมครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ตัวไหนนะครับ หรือว่าใน YouTube มันก็จะมีบอกวิธี แต่ละของยูทูบเบอร์แต่ละคนนะครับ มีวิธีบอกอยู่คร่าวๆ เราก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ แต่เนี้ยผมจะสอนใช้ที่แบบว่าเราง่ายๆมากนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปใน Google นะครับ โอเคนะครับ มันก็เข้ามาปุ๊บ เมื่อเรากดนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราต้องการเอาตัวนี้นะครับ เราจดไว้ก็ได้นะครับ ถ้าจะใช้โค้ดเป็นตามผมนะครับ ก็คือผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ จะใช้เป็น w w w h s สาม l z x com นะครับ ส่วนมากที่ผมใช้เวลาที่ผมส่งอะไรให้เพื่อนครูเราทำนะฮะผมจะใช้เป็นตัวนี้มากกว่าครับมันจะใช้ง่ายไม่ได้มีอะไรเยอะโฆษณาไม่เยอะด้วยนะครับ เพราะบางเว็บเนี่ยกว่าจะเข้าได้ บางทีก็โฆษณาเยอะเหมือนกันเนาะเพราะบางทีเขาให้เราใช้ฟรีมันจะมีติดพวกโฆษณามานะครับอ่ะเราก็แค่คลิกเข้าไปนะครับ มาดูหน้าเว็บนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับที่ผมบอกมันจะติดโฆษณาเนาะแต่ตัวนี้มันสร้างง่าย มันจะไม่หมดอายุด้วย เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับก็คือส่วนที่จะสร้าง QR Code คืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ทั้งหมดเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ เราเอาลิงก์มาก่อนเลยนะครับ ลิงก์ที่เราได้เมื่อกี้มาจาก Google Drive นะครับ วางลงตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะขึ้นบอกว่าเว็บไซต์คำว่าเว็บไซต์เนี่ยหรือนะครับไม่จำเป็นเฉพาะว่าต้องเป็น Google Drive นะครับ หรือบางทีอาจารย์ไปเจอลิงก์เพลงลิงก์ YouTube บางทีอาจารย์ไปอัพลง YouTube อย่างเงี้ยอยากให้ดูคลิปเนี่ยว่าเด็กทำกิจกรรมตัวนี้ตัวนี้นะ อย่างเงี้ยใน YouTube เขาก็จะมีลิงก์ให้เหมือนกันก็สามารถเอาลิงก์จาก YouTube มาวางได้นะครับ เพราะว่า YouTube เนี่ยก็เป็นบริษัทเดียวกันกับ Google นะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับอ่ะเราก็กดวางนะครับผม ปุ๊บเห็นไหมครับ ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นไดร์ตัวนี้มานะครับ ก็คือเป็นเป็นโฟลเดอร์ เอส อาร์ เราเมื่อกี้นะครับ เราก็มาดูว่าถ้าสมมติว่าเราลองดูก่อนนะครับ แล้วมาดูมุมขวามือเห็นคำว่าสร้าง QR Code ไหมครับอ่าเมื่อเราวางไดร์แล้ว เราต้องวางไดร์ก่อนนะครับ และในกรณีที่เราทำอะไรทุกอย่างนะครับ เราต้องกดสร้างทุกครั้งนะครับ ถ้าในแพลตฟอร์มเว็บตัวนี้นะครับผมอ่าเราลองมาดูนะครับคำว่าสร้าง QR Code นะครับ เราลองกดไปก่อนเลยว่ามันจะเป็นยังไงดูตรงนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้ดีๆนะครับ มันจะเปลี่ยนนะครับนะครับผมปุ๊บรอมันโหลดก่อนเนี่ยตัวนี้นะครับผมคือ QR Code folder เมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นแบบคือตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น standard standard platform เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะถ้าสมมติว่าเราอยากทำให้มันดู advanced หรือดูสวยหน่อยเนี่ยครับ เห็นไหมเอ่ย มันจะมีบอกตรงนี้ สีพื้นหลัง สี QR Code มีขนาด มีความละเอียด ผมแนะนำว่านะครับ ให้เราใช้เวลาเลือกความละเอียดนะครับ มันก็จะมี medium มี smallest medium high มี best นะครับ ก็คือ best ก็คือจะเป็นแบบสูงสุดนะครับ เป็น high ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย medium ก็จะเป็นกลางๆนะครับ smallest ก็คือเป็นไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะ ก็ให้เราเลือกอยู่ที่ high หรือ best ก็ได้นะครับ แต่โดยปกติผมจะเลือกเป็น best นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าเมื่อเรากดเลือกอะไรใหม่ก็ช่างนะครับ ให้เรากดสร้างตลอดนะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ความละเอียดของรูปเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ ถ้าเราไม่กดเนี่ยมันจะเป็นตัวแรกของมันเนาะนะครับผม ขนาดนะครับ เราลองดูว่ามันปรับแบบไหน ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นขนาด สิบหก นะครับ ลองดูนะครับเดินหน้าจอนี้ ดูหน้าจอตัวนี้นะครับ ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนนะครับ มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับคำว่าใหญ่ขึ้นคือตัวไหน คือตัวพวกเนี่ยครับ ตัวนี้คือตัวอ่านนะครับ เวลาที่เราเอาไปใช้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ห้ามนะครับแล้วเราไปแต่งรูปเพิ่มหรือเอาไปตัดต่อรูปมุมนะครับ มุมของมันสามตานี่คือจุดสำคัญนะครับ เห็นไหมครับ ตา ตามุมบน หรือว่าตาไหนก็ได้ แต่ละแพลตฟอร์มมันจะมีตาของมันนะครับ คือตาตัวนี้นะครับนะครับ ตา ตาสี่เหลี่ยมนี่เห็นไหมครับ ตาสี่เหลี่ยมที่มีตรงเนี้ย คือสำคัญนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตาที่ใช้เวลากล้องจับนะครับ ถ้ามีตราตัวนี้ ตาตัวนี้นะครับ กล้องมันจะจับได้ว่ามันคือ QR Code และจะอ่านเป็น QR Code นะครับ ถ้ามันแหว่งไปนะครับ แหว่งไปนะครับ มันจะไม่สามารถอ่านได้เลย เพราะว่าหรือเวลาเครื่องปริ้นปริ้นนะครับ ตาหายนี่คือไม่สามารถอ่านได้เลยนะครับ เพราะว่าสามจุดเนี้ยคือตัวสำคัญของมันเลยนะครับ ตัวสำคัญของ QR Code เนาะ คือมันจะจับตัวนี้ก่อน ก็คืออยู่ในกรอบตัวนี้เนาะ มันจะอ่านได้ คือมันจะอยู่ตรงไหนก็ช่างนะครับ บางเว็บมันจะอยู่ขวาอยู่นี่อยู่นี่ก็ช่างครับ แต่ตาสามตัวที่เป็นตาใหญ่ๆกว่าเพื่อนเนี่ย มันจะคือสำคัญนะครับผม เสร็จแล้วอ่ะเราลองดูสีเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ถ้าในเว็บนี่เห็นไหมครับ เราก็เลือกสีเอาเราชอบสีไหนเนาะอ่ะผมจะลองเลือกสีนี้นะครับ สีพื้นหลัง ก็ลองเลือกดูนะครับผม เห็นไหมครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับ มันก็เลือกได้แล้วแต่เราชอบนะครับ เขียว อะไรก็ไปอ่ะผมลองเลือกสีเขียวนะครับ แล้วเราลองกดสร้างดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยน สีพื้นหลังนะครับ สี QR Code นะครับ QR Code เนี่ย ตรงนี้คือสี QR Code QR Code มันก็คือตัวยึกยือยึกยือนี่แหละครับผม นี่คือข้อมูลทุกอย่างเราอยู่ในนี้เนาะ สีพื้นหลังของเราก็คือสีเขียว ถ้าเราอยากได้ ทั่วไปจะได้หนักทั่วไปก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็กดสร้างมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ และตัวนี้เราสามารถอัปโหลดโลโก้ได้นะครับคำว่ารับ อัปโหลดโลโก้คืออะไร ถ้าสมมติว่าเราอยากให้ QR Code เรามีรูป ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนนะครับอ่าผมจะลองทำให้ดูนะครับ เราก็แค่กดอัปโหลดโลโก้ตัวนี้นะครับผม ทันไหมเอ่ยนะครับ ทันไหมเร็วไปไหมครับ ถ้าไม่ทันนี่ บอกได้นะครับผมอ่ะเราอัปโหลดนะครับ อัปโหลดโลโก้ไปก่อนนะครับผม ปึ๊บมันก็ให้ดาวให้เราดาวน์โหลดเนาะรูป นะเสร็จปุ๊บเราก็หารูปนะครับ ผมจะลองหารูป อ่ะเนี่ยนะครับ ผมจะใช้เป็นตราของเขตเจ็ดเนาะ เราก็แค่กดอัปโหลดมานะครับ ก็รอให้เขาโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ลองกดสร้างดูมันยังไม่มานะ เห็นไหมครับผม มันก็จะมาแล้วนะครับ ตรงนี้คำว่าโลโก้คือมันจะมาอยู่ตรงกลางๆอย่างนี้นะครับผม นะครับ เวลาเราจะใส่โลโก้เราจะใส่โลโก้เป็นภาพกิจกรรมนั้นก็ได้กิจกรรมกีฬาสีแล้วก็กีฬาสีมาเป็นรูปโล่รางวัลแล้วแต่เราจะชอบหรือว่าเราจะใส่โลโก้เป็นตาโรงเรียนเราก็ได้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราจะเอาโลโก้ตัวนี้มาใช้ได้อย่างไร เอา QR Code ตัวนี้มาใช้ได้อย่างไร เราก็แค่กด เนี่ยครับ มันก็จะมีให้เลือกนามสกุลไฟล์นะครับ ซึ่งส่วนมากเราเป็นไฟล์รูปภาพเนาะ เราก็ใช้โหลดมาเป็น พี เอ็น จี หรือว่าเราจะกดปริ้นก็เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่ง แต่ละแพลตฟอร์มหน้าเว็บมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ ขั้นตอนการทำงานมันก็จะคล้ายๆกันเนาะ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดนี่นะ แล้วก็สังเกตดูนะครับ สัญลักษณ์ดาวน์โหลดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับผม นะครับ มันก็จะไม่ต่างกันเนาะ นะครับ ไหนแล้ว นะครับ เราสังเกตดูง่ายๆ บางทีมันมีคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยเราก็ดูนะครับ มันก็จะเป็นแบบ อักษรชี้ลงอย่างเงี้ย ในทางคอมมันก็จะแปลว่าดาวน์โหลดเนาะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเก็บอะไรแบบเนี้ยครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ในที่นี้เราจะลองดาวน์โหลดมาเนาะ ลองโหลด พี เอ็น จี เนาะเป็นสกุลไฟล์นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะติดโฆษณา บางทีเรามาถึงหน้านี้เราไม่ต้องตกใจเนาะบางเว็บมันก็จะขึ้นเป็นโฆษณา มันไม่ใช่มันโหลดไม่ได้เนาะเราก็แค่กดปิดไปนะครับปุ๊บเห็นไหมครับ เมื่อเรากดปิดไปไฟล์เราก็จะมาแล้วตัวนี้นะครับผมเห็นไหมครับ มันโหลดมาแล้วก็มาเปิดดูนะครับ Show in folder หรือบางที่คอมบางคนนะครับ เป็นตั้งแต่ Windows คอมบางคนก็จะให้เลือกพื้นที่เก็บเนาะแต่ตัวนี้ Windows ของผมมันจะโหลดให้อัตโนมัติเลย จะโดดลงมาข้างล่างตัวนี้ มันก็จะส่วนมากก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดอยู่ประมาณ Document พวกนี้นะครับ เราก็ไปตามหาดูนะครับ แล้วก็โชว์ขึ้นมาว่ามันอยู่โฟลเดอร์ไหนเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะมาแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ไปวางใน Word ใน Excel ในอะไรก็ได้นะครับอ่ะลองถ่ายรูปดูก็ได้ครับผมว่ามันจะขึ้นเป็นแบบไหนนะครับ มันขึ้นได้ไหมนะครับ ทางพระอาจารย์ทางครูทุกท่านลองลองถ่าย QR Code นี้ดูก็ได้นะครับผมว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบไหน มันจะโชว์ตัวไหนนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันก็ขึ้นโชว์มาแล้วนะครับ ก็จะมีข้อมูลสองตัวนะครับผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สร้าง QR Code ซึ่งเราก็สามารถนำไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปใช้ใน Word ได้นะครับ ผมไปใช้ใน Word ใช้ในตัวไหนก็ได้นะครับ อ่าผมจะลองพาไปใช้ดูนะครับผมอ่าแล้วก็ Copy นะครับ แค่ Copy ง่ายๆเนาะแล้วเราก็มาเปิดหาที่ Word นะครับ ในที่ผมจะเป็น Word เนาะนะครับ Word กดวางนะครับ อ่าแล้วก็วางเห็นไหมครับ เมื่อกี้มันก็จะมาประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย เอ้ย เราสามารถปรับขนาดได้นะครับ จะ resize มันเป็น resize ขนาดไหนก็แล้วแต่ความเหมาะสมของกระดาษเรานะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เห็นไหมครับ คือถ้าเราจะเอาไปตัดเป็นรูปภาพหรือไปตัดแปะหรือเป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับ ห้ามให้ขอบตามันหายเด็ดขาด ไม่งั้นมันจะไม่สามารถถ่ายรูปได้นะครับ ตัวนี้เราสร้างกรอบให้มันก็ได้นะครับ ก็คือใส่เส้นขอบขอบให้มันเนาะ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เขาจะมีระยะขอบให้นะครับ ก็คือเราต้องตัดอยู่ประมาณนี้นะครับผม ห้ามตัดเลยไปตัดแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้นะครับ ห้ามตัดมันหายเด็ดขาด เพราะว่าสำคัญนะครับ ตามันสามตาเนี่ยนะครับ ซึ่งแต่ละเว็บจะมีตาทุกตาลองสังเกตดูนะครับ มันจะมีตาหมด ตาจะเป็นรูปแบบไหนก็ช่างนะครับ บางเว็บอาจจะเป็นวงกลม บางเว็บอาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ แต่มันคือความสำคัญที่จะสามารถ ถ่าย QR Code ได้ คือถ้าตาหายก็ไม่สามารถใส่ถ่าย QR Code ได้นะครับผม โดยประมาณสร้าง QR Code จะมีประมาณนี้นะครับ มีอาจารย์ท่านใดที่สงสัยข้อไหนหรือไม่ทันตรงไหนบ้างครับ แต่ผมจะพาทำอีกรอบครับผมสามารถสอบถามได้เลยครับ